สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง
ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าในช่วงซัมเมอร์ความเคลื่อนไหวของแมนยูในตลาดนักเตะยังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะประเด็นในตำแหน่งกองหน้าซึ่งล่าสุดนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าสถานการณ์ของเบนจามินเชสโก้กองหน้าดาวรุ่งของอาร์เบเลซิกเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนยูนั้นอยากจะเซ็นสัญญาด้วยแต่ปัญหาก็คือว่าเบนจามินเชสโก้เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเดียวของปีศาจแดงในตำแหน่งกองหน้าเพราะการตัดสินใจของทีมตลาดเตะครั้งนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยโดยเฉพาะการร่วมมือกันของผู้มีอำนาจตัดสินใจในระดับผู้บริหารรวมถึงเรื่องงบประมาณที่สามารถใช้ได้ซึ่งก็จะผูกโยงกับการขายนักเตะบางรายออกจากทีมก่อนเพื่อเปิดพื้นที่และลดภาระค่าเหนื่อยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีชื่อของคริสโตเฟอร์วิเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหานักเตะของแมนยูที่ถูกพูดถึงในฐานะผู้ที่รู้จักเบนจามินเชสโก้เป็นอย่างดีจากการเคยร่วมงานกันในเครือของเรดบูลมาก่อนซึ่งส่งผลให้ความสนใจในตัวดาวยิงทีมชาติสโลเวเนียรายนี้ยังคงมีอยู่กับแมนยูแม้ไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในตอนนี้และนอกจากนี้ก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าและนอกจากที่แมนยูจะสนใจเชสโก้แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ยังสนใจโคโรมูนี่กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงอีกครั้งหลังจากเคยพลาดคว้าตัวในปี 2023 และเลือกเซ็นสัญญากับราสมุส ฮอยลุนแทนและแน่นอนว่าการเซ็นสัญญากับราสมุส ฮอยลุนนั้นผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นตามความคาดหวังแม้ว่าแมนยูเพิ่งจะคว้าตัวมาซุคุนย่าและไบรอันเอลโมมาเสริมทีมแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อแผนการสร้างทีมใหม่โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าที่สามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมซึ่งโคโรมูนี่นะครับที่ทำผลงานได้ดีขณะถูกยืมตัวไปเล่นให้กับยูเว่โดยยิงไปแล้ว10ประตู3แอสซิสต์จากการลงเล่น22นัดแล้วก็กลายเป็นเป้าหมายที่แมนยูนั้นเล็งคว้ามาเสริมคมอย่างไรก็ตามนะครับอุปสรรคสำคัญก็คือน่าจะเป็นเรื่องค่าตัวที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นน่าจะเรียกร้องสูงมากๆกับแมนยูเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทางสโมสรยูเวนตุสเนี่ยเคยยืมตัวกับปารีสนะและก็ปารีสเนี่ยเรียกร้องค่ายืมตัวอยู่ที่ 8.6 ล้านปอนด์แถมยังมีเงื่อนไขการฉีกสัญญาอยู่ที่ 26 ล้านปอนด์ซึ่งท้ายที่สุดนะยูเว่ก็ต้องถอนตัวจากดีลนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์นี้เปิดทางให้แมนยูเนี่ยได้กลับมาไล่ล่าดาวยิงรายนี้อีกครั้งท่ามกลางการแข่งขันจากทีมร่วมลีกอย่างนิวคาสเซิลที่พลาดคว้าตัวอูโกเอกิติเก้ไปให้ลิเวอร์พูลทำให้ศึกแย่งชิงตัวของโคโรมูนี่เนี่ยมีแนวโน้มจะเข้มข้นขึ้นจริงนะครับซึ่งเป็นแท้แน่นอนว่าถ้าหากมีการแข่งขันกันจริงๆก็จะมีการโกงราคาค่าตัว โกงราคาค่าเหนื่อยและผมเชื่อได้ 100% ว่าแมนยูก็น่าจะถอนตัวจากดีลนี้เพราะนะครับไปเซ็นสัญญากับเอ็มบูโมเนี่ยมันก็แพงหูฉี่อยู่แล้วไหนจะไปเซ็นสัญญากับกองหน้าที่มีราคาค่าตัวแพงอีกเนี่ยพวกเขาน่าจะไม่ไหวนะครับในส่วนนี้เนาะอันนี้ก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็ตุตโตสปอร์ตสื่อของอิตาลีนะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนอีกแล้วนะฮะที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูนะครับได้ติดต่อไปหาสโมสรรอรันอันเวิร์บสโมสรในลีกเบลเยียมเพื่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเซนเน่ ราเมนผู้รักษาประตูวัย 23 ปีของพวกเขาซึ่งเซนเน่ ราเมนนะครับถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของแมนยูเพราะว่าแมนยูเนี่ยต้องการเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูในตลาดรอบนี้โดยเจ้าตัวเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับต้นสังกัดในช่วงเวลาที่ผ่านมาและก็ยังมีอายุน้อยซึ่งสามารถพัฒนาได้ไกลมากๆนะครับกับแมนยูนอกจากนี้แล้วครับก็ยังมีชื่อของเอมิลิโน martinez นายทวารจอมหนึบของสโมสรแอสตันวิลล่าที่อยู่ในรายชื่อของแมนยูและก็คาดว่าค่าตัวเนี่ยน่าจะสูงกว่าลัมเมนมากทำให้สโมสรแมนยูนั้นกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกประสบการณ์ของทาง martinez หรือจะเลือกอายุน้อยนะครับของลัมเมนเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปสถานการณ์นี้นะครับก็แสดงเห็นถึงแนวโน้มว่าแมนยูนั้นให้ความสำคัญกับการวางแผนระยะยาวโดยอาจจะมองหาผู้รักษาประตูที่มีศักยภาพแต่ราคาไม่แพงจนเกินไปแต่อีกในใจหนึ่งแมนยูก็อยากจะได้ผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์เพราะว่ามันจะมีความนิ่งมากกว่านะครับเหมือนที่พวกเขาได้คว้าตัวเอ็ดวินฟานเดอร์ซามาร่วมทีมใช่ไหมสมัยนั้นนะครับอายุ30 กว่าๆนะฮะสมัยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ก็ต้องมารอดูนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูของเรานะว่าจะได้ใครมาร่วมทีมนะครับเพราะว่ายิ่งช้าก็ยิ่งไม่ทันการในการเตรียมทีมนะครับยิ่งจะแย่ไปอีกนะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากกัสโซแมกาโตสื่อของอิตาลีนะครับที่ออกมารายงานว่า สถานการณ์ของราสมุส ฮอยลุนในถิ่น oldtrafford กำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเมื่อล่าสุดนะครับทางแมนยูเนี่ยเริ่มมีท่าทีผ่อนปลนและอาจจะพิจารณาปล่อยดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กออกจากทีมในรูปแบบยืมตัวพร้อมแนบเงื่อนไขซื้อขาดเอาไว้ด้วยฮอยลุนนะครับก็เป็นกองหน้ากับแมนยูเนี่ยมีอายุ 22 ปีย้ายมาจากอาตาลันตาด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึง 80 ล้านยูโรเมื่อปี 2023 แต่ด้วยที่ว่าน้องฮอยลุนนะครับก็มีประสบการณ์น้อยในพรีเมียร์ลีกทำให้ผลงานเนี่ยไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเหล่าแฟนบอลรวมถึงบอร์ดบริหารก่อนหน้านี้นะครับก็มีทีมที่แสดงความสนใจในตัวฮอยลุนอย่างจริงจัง นั่นก็คือทีมอินเตอร์มิลานที่ต้องการยืมตัวฮอยลุนกับแมนยูแต่เหมือนแมนยูเนี่ยก็ปฏิเสธท่าทีทุกกระบวนการและอยากจะขายขาดเท่านั้นทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยได้ถอนตัวออกไปจนท้ายที่สุดเนี่ยทางอินเตอร์มิลานนะครับก็ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวอองเซ่โยฮันบรอนนี่จากปรามาเข้ามาร่วมทีมแทนในขณะเดียวกันนะครับก็มีสโมสร AC มิลานและก็สโมสรยูเวนตุสก็จับตาสถานการณ์ของฮอยลุนอย่างใกล้ชิดอยู่เหมือนกันโดยพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาหากแมนยูเปิดช่องทางให้ซึ่งว่ากันว่าหากแมนยูยอมปล่อยฮอยลุนออกจากทีมจริงๆพวกเขาก็อาจจะตั้งราคาไว้อยู่ที่ประมาณ45ล้านยูโรซึ่งแน่นอนว่าราคาที่ตั้งตรงนี้นะครับมันก็ขาดทุนมากๆที่เคยซื้อมาความเปลี่ยนแปลงในจุดยืนของแมนยูครั้งนี้นะครับดูเหมือนว่ามันจะสอดคล้องกับการที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งคว้าตัวไบรอันเอโบโมมาร่วมทีมซึ่งอาจจะทำให้งบประมาณที่มีอยู่เริ่มล่อยหลอลงทุกทีและการที่จะปล่อยฮอยลุนออกเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เป็นแผนสำรองของบอร์ดบริหารที่เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก BBC Sport นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรแมนยูได้เปิดฉากการเจรจากับอาลีบราสเอเย่นส่วนตัวของนิโคล่าแจ็กสันกองหน้าทีมชาติเซเนกัลของเชลซีเพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ ซึ่งท่าทีล่าสุดของปีศาจแดงนะครับบ่งบอกถึงการปฏิรูปและก็ปฏิวัติแนวรุกครั้งใหญ่หลังจากที่พวกเขาได้ตัดสินใจปล่อยตัวผู้เล่นอย่างมาคา rashford จดอน sancho อเลฮาโด garnacho และก็แอนโทนีออกจากถิ่น oldtrafford ในขณะที่ฝั่งขาเข้าของแมนยูเนี่ยก็เพิ่งจะคว้าตัวมาซุคุนย่าและก็เพิ่งจะปิดดีลไบรอันเอโบโมซึ่งนี่ก็เริ่มเป็นสัญญาณเชิงบวกถึงแนวทางการเสริมเกมรุกของแมนยูยุคใหม่ภายใต้การทำทีมของอมริมอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าทางฝั่งแมนยูเนี่ยได้พูดคุยกับเอเย่นส่วนตัวของแจ็คสันและทางสโมสรเชลซีเนี่ยก็รู้ดีถึงความเคลื่อนไหวตรงนี้ซึ่งทางฝั่งเชลซีเองก็ไม่ปิดโอกาสในการปล่อยตัวแข้งวัย 23 ปีรายนี้ออกจากทีมหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็ย้ายมาจากบียาเรอัลมาร่วมทีมสิงห์บลูเนี่ยในปี 2023 และลงสนามไปแล้วกว่า 81 นัดในทุกรายการยิงได้ 30 ประตูและทำได้อีก 12 แอสซิสต์แม้ว่าฟอร์มเนี่ยจะยังไม่คงเส้นคงวาแต่ใครต่อใครหลายคนนะครับก็เชื่อว่าแจ็คสันเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพมีความเร็วแล้วก็สามารถหาพื้นที่จบสกอร์สวยๆได้ในกรอบเขตโทษทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่แมนยูเปิดโต๊ะเจรจากับเอเย่นส่วนตัวของแจ็คสันเนี่ยก็ไม่ได้ การันตีชัดเจนว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับเขาเลยเพราะว่าในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยแมนยูก็เหมือนจะมีการสอบถามกับกองหน้าคนนั้นคนนี้คนนี้เพื่อที่จะหาข้อมูลมาเรียงลำดับแล้วก็เปรียบเทียบกันว่า ค่าตัวของคนไหนพอที่จะสู้ได้ค่าเหนื่อยของคนไหนพอที่จ่ายได้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องมองเรื่องทัศนคติด้วยว่ามีทัศนคติเชิงบวกหรือทัศนคติเชิงลบเพราะว่านะครับตอนนี้เนาะนักเตะแมนยูแต่ละคนเนี่ยก็เริ่มนะครับที่จะปล่อยไวรัสออกจากทีมแล้วแหละมันก็เริ่มที่จะมี mindset ที่ดีกลับมาแล้วนะครับสร้างทัศนคติที่ดีให้กับนักเตะแล้ว ยัดความอยากชนะนะให้นักเตะมากขึ้นนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะเตะพอแล้วแล้วไปนะครับมันออกไปแล้วละพวกไอ้5ตัวไวรัสพวกนั้นนะครับอ่ะก็ต้องมารอดูนะครับว่ากองหน้าของแมนยูคนใหม่เนี่ยจะเป็นใครกันแน่นะในช่วงซัมเมอร์ต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากพลอฮิวนะครับที่ออกมารายงานว่าเรอัลเบติสนะครับยังคงเดินหน้าหาทางระดมทุนเพื่อปิดดีลคว้าตัวแอนโทนีปีกชาวบราซิลของแมนยูมาร่วมทีมแบบถาวรหลังประทับใจผลงานช่วงยืมตัวที่เจ้าตัวนั้นได้ฝากผลงานไว้กับทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าถ้าสโมสรเรอัลเบติสยังลีลาชักช้าอยู่อาจจะเสียเพชรเม็ดงามไปก็ได้เพราะว่ามีสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับที่จะเข้ามาร่วมแจมและก็จะเข้ามาร่วมล่าตัวของแอนโทนีกับเรอัลเบติสนั่นเอง ซึ่งว่ากันว่านะครับตอนนี้เนี่ยทางสโมสรแอตเลติโกมาดริดเนี่ยกำลังกลายเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของแอนโทนีหลังแสดงความสนใจจริงจังและพร้อมยื่นข้อเสนอที่มีมูลค่ามากกว่าและว่ากันว่าทางสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับก็พร้อมจะแบกรับค่าเหนื่อยที่แอนโทนีได้รับกับแมนยูเผลอๆอาจจะแบกรับในราคาที่สูงกว่าก็ได้ แม้สโมสรเรอัลเบติสนะครับจะพยายามเจรจากันอย่างไรกับแมนยูแต่ว่าทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็ต้องการอยากจะขายขาดเท่านั้นไม่ปล่อยให้ยืมแล้วเพราะทางฝั่งแมนยูเองก็จำเป็นจะต้องใช้เงินอีกทั้งนะครับพวกเขาเนี่ยก็อยากจะมีการเสริมผู้เล่นเข้ามาใหม่ถ้าเกิดขายคนใดคนหนึ่งออกจากทีมแต่ปัญหาก็คือว่าทางฝั่งเรอัลเบติสเนี่ยเหมือนจะไม่มีสตังค์นะครับที่จะมาปิดดีลพร้อมทั้งยังไม่พร้อมที่จะแบกรับค่าเหนื่อยที่ทางแอนโทนีนั้นได้รับสูงกับแมนยูมากด้วย ในทางกลับกันนะครับทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยก็เป็นทีมที่พร้อมมากๆในเรื่องของการเงินและในเรื่องของการที่จะดึงแอนโทนีไปร่วมทีมเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเหมือนจะมีการสร้างทีมใหม่นะในลีกลาลิกาสเปนที่จะเอาไปสู้กับบาร์เซโลนาและที่จะเอาไปสู้กับสโมสรเรอัลมาดริดเพื่อที่จะมาแย่งชิงตำแหน่งของแชมป์กันนะครับในซีซั่นหน้าซึ่งแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับยังได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าในดีลของแอนโทนีเนี่ยไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับเพราะว่าทางสโมสรแมนยูเองก็เปิดโอกาสที่จะให้แอนโทนีย้ายทีมอยู่แล้วและในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยแอนโทนีได้ขายออกจากแมนยูแน่ๆนะครับทางเบื้องแหล่งข่าวเขาแจ้งมาอย่างนี้นะฮะก็ไม่ต้องห่วงดีลนี้ยังไงก็ขายออกนะครับต้องรอดูว่าจะขายออกกี่ล้านปอนด์ค่าเหนื่อยเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะในส่วนต่อไปนะครับมาติดตามกัน
สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ